สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ผมจะได้มาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน ของ bitkub นะครับการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับแน่นอนการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิตอล ต้องมีความเสี่ยงนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะบริหารจัดการยังไงนะครับโอเคนะครับวิธีการใช้งาน แอป bitkub นะครับโดยผมจะเน้นในการซื้อขาย เหรียญดิจิตอลในแอป bitkub นะครับว่ามีวิธีการทำงานอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆ นักลงทุนนะครับก็ต้องทำการฝากเงินเข้าไปใน แอป bitkub ก่อนนะครับโดยเพื่อนๆที่ฝากเงินนะครับ ฝากเงินนะครับจำนวนเงินที่ เพื่อนฝากเท่าไหร่นะครับสมมุติว่า500นะครับเพื่อนๆก็ทำการฝากแล้วก็ยืนยันการฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการฝากเงินนี้จะ สแกนผ่าน QR code นะครับฝากเข้าไปใน แอป bitkub นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆทำการฝากเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ขายเหรียญให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับณที่นี้นะครับผมจะทำการขายเหรียญ JFinCoin นะครับโดยเหรียญ JFinCoin นะครับ ผมได้ทำการ ซื้อเหรียญ JFinCoin ไว้นะครับที่ 1.1 กว่าเหรียญนะครับโดยในที่นี้ผมจะขายอยู่ที่ 100% นะครับโดยผมจะขายแบบ Market นะครับผมขายแบบ Market โดยที่ราคาปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ 12.3 บาทนะครับ โดยผมขายปุ๊บคลิกที่ตกลงนะครับจำนวนเงินที่ผมทำการขายนะครับก็จะแสดงขึ้นมานะครับโดยรวมกับเงินที่ผมอยู่ในบัญชีผมก็บวกประมาณ17 บาทนะครับโอเคนะครับต่อไปผมจะทำการซื้อเหรียญนะครับวิธีการซื้อเหรียญของผมนะครับผมจะสังเกต ดูว่าเหรียญไหนมี volume เยอะนะครับหรือว่าเหรียญไหนมี Popular Vote นะครับก็คือมีการซื้อขายภายใน 24 ชั่วโมงเยอะนะครับก็คือ Popular Vote นะครับแล้วเหรียญ Top Gainer นะครับก็คือเหรียญที่ได้รับความนิยมในการซื้อขายเปลี่ยนแปลง ใน 24 ชั่วโมงเหรียญไหนเยอะนะครับแล้วก็เหรียญไหนที่มีการซื้อขายต่ำสุดนะครับก็คือเหรียญไหนติดลบนะครับก็คือเหรียญไหนที่ ลงในการเปลี่ยนแปลง น้อยที่สุดนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาซื้อในส่วนของเหรียญลูน่านะครับ วิธีการซื้อนะครับโดยผมจะทำการซื้อแบบ Market นะครับ เพื่อนๆที่ Market นะครับแล้วก็มาที่ 100% นะครับแล้วก็คลิกที่ซื้อนะครับ ปุ๊บนะครับมันก็จะแสดง pop up ขึ้นมานะครับว่ากรุณายืนยันออเดอร์ในการซื้อแบบ Market นะครับ ผมก็คลิกที่ตกลงนะครับคลิกที่ตกลงปุ๊บนะครับ จำนวนเหรียญที่ผมจะได้อยู่ประมาณ 3,354 เหรียญนะครับผมโอเคนะครับต่อไปผมจะทำการขายแบบ Market นะครับ ผมจะทำการขายแบบ Market ณราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ 0.0051 ใช่ไหมครับโดยผมจะตั้งขายไว้ที่ 0.0052 นะครับผมก็จะทำการตั้งขายแบบ limit นะครับโดยผมกรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ 0.0052 นะครับ อันนี้คือจำนวนเงินที่จะได้รับ เท่านี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ขายนะครับ คลิกที่ขายนะครับตกลงนะครับ โดยออเดอร์นะครับ มันก็จะไปรออยู่ที่ประวัตินะครับ โดยด้านบนนะครับ Open Order ที่เราทำการเปิดไว้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาไปแตะที่ 0.052 Position Order Sell นะครับ ก็คือขาย ก็จะเปิดทำการขายให้ผมโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับคือวิธีการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชัน ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน ถอนเงินนะครับชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็ Bitkub Content นะครับ Connect นะครับ แล้วก็ข่าวครับการใช้คาบต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลแท็บที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะของ Market Order นะครับ Market Order นะครับเพื่อนๆสามารถมาเลือก เหรียญชนิดต่างๆ ได้เลยนะครับ ในการเข้าทำการซื้อขายนะครับ แล้วก็ทำการเทรดนะครับ เทรดเพื่อนๆก็สามารถเลือกนะครับ ว่าเพื่อนๆต้องการเทรดเหรียญประเภทไหนนะครับ ทำการเทรดเหรียญประเภทไหนนะครับ ต่อไป wallet นะครับ wallet ก็คือกระเป๋าเงินของเรานะครับ ว่าเรามีเหรียญประเภทไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ผม เมื่อกี้ทำการซื้อลูน่านะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 16.7 นะครับ 16.77 นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาไปชนที่ 0.025 ผมนะครับ position order sell ก็จะเปิดให้ผมโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับวิธีการซื้อขายเหรียญง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมครับไม่ยากนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปทำการยืนยันตัวตน ผ่าน7-Eleven นะครับโดยให้ครบทุกขั้นตอนนะครับสำหรับธุรกรรมทางการเงินนะครับ แน่นอนการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับ อันนี้ก็คือการซื้อขายแบบสังเขปก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม